พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่14พระสูตรที่16อิสิคิลิสูตร สูตรว่าด้วยภูเขาชื่ออิสิคิลิ พระผู้มีพระภาคประทับณภูเขาชื่ออิสิคิลิใกล้กรุงราชคฤห์ ตรัสเล่าว่าชื่อของภูเขาลูกต่างๆเคยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น แต่ภูเขาอิสิคิลิมีชื่อนี้มาไม่เปลี่ยนแปลง แล้วตรัสเล่าเรื่องพระปัจเจกพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เฉพาะพระองค์ไม่ได้ตั้งศาสนาขึ้น ตรัสเล่าเรื่องพระปัจเจกพุทธเจ้าประมาณ500รูปที่อาศัยอยู่ณภูเขานี้ มนุษย์ทั้งหลายเห็นแต่ท่านเข้าไปไม่เห็นออกมา เลยตั้งชื่อว่าภูเขาอิสิคิลิซึ่งแปลว่าภูเขากลืนฤาษี แล้วได้แสดงพระนามของพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์ต่างๆมีพระอริ t ะเป็นต้น พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่14พระสูตรที่17มหาจัตตาลีสกสูตร สูตรว่าด้วยธรรมะหมวด40หมวดใหญ่ พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามตรัสแสดงธรรมะแก่ภิกษุทั้งหลาย มีใจความสำคัญเป็น3ตอน คือ 1. ทรงแสดงสัมมาทิฏฐิคือความตั้งใจมั่นชอบที่มีที่อาศัย มีคุณธรรมอื่นๆอีก7ข้อเป็นเครื่องประกอบหรือบริขาร คือความเห็นชอบความดำริชอบ เจรจาชอบกระทำชอบ เลี้ยงชีวิตชอบ พยายามชอบระลึกชอบ 2. ทรงแสดงสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบว่าเป็นหัวหน้า และว่ารู้จักทั้งฝ่ายเห็นชอบและฝ่ายเห็นผิด ทรงอธิบายความเห็นผิดว่า ได้แก่เห็นว่าทานที่ให้ไม่มีผล กรรมดีกรรมชั่วไม่มีเป็นต้น แล้วทรงแสดงสัมมาทิฏฐิว่ามีสองอย่าง คือที่มีอาสวะกับที่ไม่มีอาสวะ ชั้นต่ำสำหรับปุถุชนและชั้นสูงสำหรับพระอริยะ แล้วทรงแสดงสัมมาทิฏฐิในฐานะเป็นหัวหน้าในการแจกรายละเอียดของข้ออื่นๆ 3. ทรงแสดงว่าธรรมปริยายที่เรียกว่ามหาจัตตาลีสกะหมวด40หมวดใหญ่ คือเป็นฝ่ายกุศล20ฝ่ายอกุศล20ตั้งหลักมรรค8เติมสัมมาญาณะความรู้โดยชอบสัมมาวิมุตติความหลุดพ้นโดยชอบเป็น10กุศลธรรมเป็นอเนกเหล่าอื่นที่ถึงความเกิดมีบริบูรณ์เพราะธรรมะฝ่ายถูกทั้ง10ข้อนั้นเป็นปัจจัย จัดเป็นฝ่ายกุศล20ตั้งหลักมิจฉตะความผิด มีความเห็นผิดเป็นต้น มีความหลุดพ้นผิดเป็นที่สุดเป็น10อกุศลธรรมเป็นอเนกเหล่าอื่นที่ถึงความเกิดมีบริบูรณ์เพราะธรรมะฝ่ายผิด10ข้อนั้น เป็นปัจจัยจัดเป็นฝ่ายอกุศล20